อย่างว่านะครับคนหาผึ้งนะฮะขี่ไปก็มองไปเรื่อยนะตามท้องฟ้านะครับ เห็นตัวเขาออกอีกแล้วฮะต้นมันนะฮะ ไหนนี่ โอ้ยอ่อนนะครับ อ่อนป่ะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้ เอาน้ำดีกว่านะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไม่รอดนะฮะ เนี่ยครับผึ้งครับ เอาน้ำครับผม ขอหน้าด้านเอาน้ำนะครับมาไกล <laughs> ผมรู้ว่าน้ำใหญ่เลยนะครับแต่หลังอ่อนนะครับ สังเกตสังเกตเห็นไหมฮะ ก้อนหัวน้ำจะไม่มิดนะครับนั่นๆๆนะครับตรงกลางจอนะครับ เนี่ยแล้วนะครับ หัวน้ำใหญ่ครับต้องเอาครับ ทำครบแป๊บครับผม จุดแล้วนะครับ ดูหัวน้ำกันนะ เกาะก็ต้นมัน โอ้รังกำลังเต็มนะแต่ทำไมเกาะน่าเกลียดทีแรกนึกว่าอ่อนนะพี่ โอ้ my god น้ำทั้งนั้นนะครับที่อยู่ข้างในนี่คือน้ำนะครับ เกาะแบบนี้ก็โอเคนะฮะเดี๋ยวต้องฟันออกไปอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ถังเข้ามานะฮะ เรียบร้อยครับ นี่นะฮะ ไปครับผม อ้าว <laughs> ตอนนี้มานั่งพักร่มนะครับแดดร้อนมากนะฮะ นี่น้ำวันนี้ทั้งนั้นนะครับห้าลังครับทั้งหมดครับ มีขี้ผงนิดๆนะครับผมต้องสะพายไปนะครับ ไม่งั้นหายนะฮะ น้ำนะครับ หอมนะครับจากป่าพุทรานะครับทั้งหมดนี่ป่าพุทราทั้งนั้นเลยนะฮะ น้ำกินหอมดีนะครับ แปลกดีนะฮะ ห้าลังนะครับ เดี๋ยวมาดูลังกันนะฮะ ห้าลังของผมนะฮะ มีห้าชิ้นนะครับ หลังแรกนะฮะ นี่หนึ่งลังนะครับ ชิ้นเล็กนี่ลังนึงนะฮะไม่เต็มนะครับแต่ลังน้อยเดียวนะครับแต่น้ำ เรียกว่าดีมากเลยครับ อันนี้ก็ลังนึงนะครับ ชิ้นโน้นลังนึงครับ โน้นก็อีกลังห้าลังครับ แต่ถ้าใหญ่ๆอย่างที่ผมเคยลงคลิปนะฮะ น้ำครึ่งค่อนกระถังแล้วครับ อันนี้มันลังเล็กนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะน้ำน้ำดีมากเลยนะครับ บางลังก็เดินไปก็เอา ไม่ได้เอาถังไปนะฮะตัดหิ้วมาโอ้โหน้ำหกหมดเลยนะครับ กว่าจะมาถึงรถนะครับถ้าเกิดก้อนไม่ปิดตาก็ไหลเนะมาตลอดทางนะครับ ติ๊กติ๊กติ๊กมาเรื่อยนะฮะเสียดายครับ แต่ก็ยังดีนะฮะ เหลืองอลามครับสวยๆนะฮะ ยังไม่ได้เอากิ้งเกสรออกนะครับเดี๋ยวจะตัดออกนะฮะกลัวกว่าจะไปถึงบ้าน ปนกันเหลืองอลามอีกนะครับ <laughs> รถมันกระแทกกันนะครับ ห้าหกสิบโลนะครับขากลับนะครับ ต้องทำใจนะ